วัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ 6 โมงกว่าๆแล้วพี่น้องสิทุ่มหนึ่งแล้ว ทางทีมงานว่า แสดง 1 ทุ่มครับ มาเบิ่งว่าสิพร้อมปานใดแสดงทุ่มหนึ่ง เอ้า บักหยังบ่ได้ซื้อเพิ่นหาพระเอกมาหาหยังกิน เต็มพระเอกแล้ว ย้านแต่บักตำแยกันนะพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ หลังเครื่องปั่นรถพระครับรถพระแม่สุภาพยังบ่มาครับได้ยินข่าวว่าเราโอเคขึ้นหลายแล้วล่ะคุณแม่สุภาพ โอ้ลมเลยพี่น้องนั่งอยู่ข้างรถ คุยกับพ่อใหญ่รัฐลมบ่ค่อยมี โอ้แบกอาวุธแล้วครับพี่น้องแบกอาวุธแล้ว เกียมขึ้นเศร้าแล้วพี่น้องครับเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว นี่ครับเอ้าเสียงหยังพระเอกหน่อยก็คือสิอยู่ในเต็นท์ละมั้ง ได้ลูก แสดง1 ทุ่มเหรอวันนี้ อ๋อเกือบไม่ทุ่ม 20แล้วติ
วางใส่ได้ก่อนพิมพ์ลงกลุ่มว่าทุ่ม
บ่อ่ะคนปิด น่าจะปิดม่านไว้อยู่ครับพี่น้องครับ ครับมานะเพิ่นมัดลวดไว้ครับว่าสิเข้าไปคุยครับส่วนตัวแสดงว่าต้องการเป็นส่วนตัว เราจะมาถามข่าว ไปซอมมือทั้งเต็นท์อุ้งอิงก่อนนะ มาแล้วบ่เนาะโอ้ลมอยู่เลยพี่น้องบอดยังคือเข้าหลายแท้บ่น่ามาบ่ทันได้มานะครับ ดูแล้ว กางเต็นท์ถ้าไปมาก็สิประมาณนี้ล่ะ บัตร160พี่น้อง เบิ่งกันนะไปเบิ่งเทิงเวทีก่อนพี่น้อง พาพี่น้องขึ้นเบิ่งเทิงเวทีก่อน ครับพี่น้องครับ แม่ขึ้นมาเทิงเวที
ได้เลยค่ะหยิบได้เลยจ้ะหยิบได้เลยแล้วก็เดี๋ยวโชว์ขนมให้หนูหน่อยนะ
มันคือ มืด ตึ๊บให้บัดนี้ เดี๋ยวซูมก่อนป๊าดเก้าอี้
ให้สาวด้วยค่ะ
ลากฟาดแล้วตัวละนี่ ครับบัตร
ได้มีอีกเยอะมีอีกเยอะอ่ะโชว์เลยค่ะแม่หันหน้าไปทางหันหน้าไปที่คนสวยค่ะหันหน้าไปที่คนสวย
ครับ 160 เก้าอี้ 20 บาท
หันหน้าไปที่โอปอนะคะ
ที่มาแล้ว
แล้วก็ชูค่ะชูเลขหนึ่งให้หน่อยเลขหนึ่งคุณภาพระดับหนึ่งอ่ะพร้อมยังจ้าหนึ่งสองสาม สวยมากแม่เล่นเกมไหมเล่นเกมเดี๋ยวหนูแจก gift card ด้วยนะใครที่ล้วงทองออกมาได้
อาจารย์นักดนตรีกำลังซาวครับ กำลังติดตั้งเครื่องดนตรี
นะคะล้วงทองออกมาได้ภายในเวลาเห็นในคลิปใช่ไหมเนี่ยวันนี้หนูมีเกมมาให้เล่นเลยนะคะล้วงทองออกมาได้ภายในเวลา 30 วินาทีไม่หล่นไม่ตกรับ
มาพี่น้องขึ้นมาชม
gift card 100 บาท หัวจะไม่ได้อะไร คุณแม่ได้แก้วแล้วกัน
เอ้ยกองคือจังหยับมาหม่องใหม่เด้เนาะตะกี้อยู่นี่เนาะ
รวมได้ให้แก้ว ใครรวมได้ให้แก้วน้ำหนึ่งใบหยิบให้หมดก่อนก็ได้จากคุณแม่ไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยวหนูขอจับเวลาก่อนนะคะ
ตะกี้เห็นอยู่แถวนี้พี่น้องครับบัดนี้ขยับเข้ามาในนี่แล้ว
นะคะเราจะจับเวลาคุณแม่ รวมได้อ่ะพร้อมยังจ๊ะหนูจับเวลาแล้วนะ
กำลัง เอาไม้ใส่ครับ
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย โลเลยค่ะโลเลยค่ะ โลเลยค่ะออกมาให้ได้ค่ะห้ามหล่นห้ามหล่นไปแล้วค่ะ ค่ะคุณพี่ด้านนี้เลย มาจ้ะมาจ้ะมาต่อไปไหมคะคุณแม่เล่นได้แม่ไม่เอาเนาะใครอยากมาเล่นได้เลยวันนี้หนูให้เล่นทุกท่านรวมได้หนูให้แก้วน้ำเลยนะคะหนึ่งใบ
จักแม่นอันใดแน่ล่ะ อุยุอะยะ
เอ๊ะเอ๊ะ อร่อยดีอร่อยดี
ไม่ร้อง
อ่ะล้วงมาได้ค่ะ
เบ้ยสมัยก่อน ไม้กระเดื่องพี่น้องแม่งแปะ
ให้รวมให้ได้หนูให้แก้วน้ำเลยหนึ่งใบ
แปะๆนี่คือไม้กระเดื่อง
เอาออกมาตรงๆนั่นแหละตั้งหลักได้นิดเดียวนิดเดียว
ราคาจักบาทแบ่ง
หาเรียมแม่หาเรียมค่ะ
<laughs>
หมื่น
หมื่นอัพ
แม่ตั้งหลักนั่นแหละอีกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวจ้ะคุณแม่เกือบจะได้แล้วค่ะตรงๆครับแม่ช่วยหน่อย
มาเหยียบชมครับอาจารย์เครื่องเป่า
โอ้โห รับแก้วน้ำไป
เออ เอา
ขึ้นมาเลยมาเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ปอด
ขึ้นมาเสียเว้ย
โอ้ บ่เคยขึ้นมาจักเทื่อ มันขึ้นมายามเยี่ยมแหม ในรอบหลาย เกือบ 2 ปีแล้ว
สายลมเนาะ
มากับสายลมและแสงแดด แม่น และความหนาว พี่น้องครับ ปาด
การแสดง
พามาเบิ่งครับ อาจารย์บูด
ครับ
บูดลูกเดียวแล้ว
อย่างเดียว ห้ามหล่น ห้ามตก ห้ามวางนะคะ รวมได้รับไปเลย
โอ้ ล่มแน่มื้อนี้
แจกฟรีนะคะ เปียกปูนนะคะ ขนมเปียกปูน
แม่น อยู่ข้างรถบัสเฮาเมื่อกี้คือบ่ล่ม มาขึ้นมานี่คือล่มคักแท้บัดนี้ ตาย
สิบนะคะ ออกข่าวได้เลยค่ะ
ให้พี่น้องได้ขึ้นเทิงเวทีว่าบรรยากาศสิเห็นคนประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ห้ามหล่น ห้ามหล่นนะคะ กติกาของเรา
อันนี้กล้องนี่ครับ คันแม่นเบิ่งตาเปล่านี่สิบ่เห็นเลยครับ สิมืดตึ๊บไปเลย สิบ่เห็นคนเลย
บ่ไปจัดกิจกรรมกินขนมนำเพิ่นครับ ไปกินขนมน่ะ
FC ป๋าโก้ครับ
ครับผมอาจารย์
มือกลองมาไหมบอกครับ เสียสีเสียนะครับ
คือเบิ่งไปเบิ่งก่อนมือกลองไป แหม โอ้ เฮ้ย มือกลองมาใหม่ติเนี่ย แหม มือกลองมาใหม่ คือตัวน่ะ
ชิมได้เลยนะคะ เปียกปูนจากขนมหวานนะคะ จากกะทิอร่อยดี เชิญชิมได้เลยนะคะ
บรรยากาศ พาพี่น้อง
ชาวจังหวัดสระบุรีทุกท่านได้ชิมด้วย
เหมือนกับท่านได้มาเล่นคอนเสิร์ต
นะคะ สำหรับเมนูเปียกปูน
เอ้า พี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับพี่น้องครับ
แล้วก็เกม
อยู่ที่ ครับ
เล่นได้ตลอดเลยวันนี้ เรา
ลานเกษตร วังเลนครับ เกษตรแฟร์ครับพี่น้องครับ
จากกะทิอร่อยดี
สระบุรีครับ ตอนนี้ครับ คอนเสิร์ตอีกประมาณ น่าจะเริ่มรัน เพิ่นว่าทุ่ม 20 ครับ ถามอีก ทุ่ม 20 เปลี่ยนจากทุ่ม 1 แล้วครับพี่น้องครับ เอ้า ขอบคุณทุกการติดตามครับ ป๋าโก้ สุริโย บ้านท่าครับ
เอาลังหนึ่งดิ ลังละแปด
อย่างนี้ผมบอกกับคนละภาพกันก็บ่อยที่ บ่อยที่ไปนั่งรถไปจันทร์
ผมกำลังเคลียร์กันครับ กำลังเคลียร์กันครับ เนาะ เพราะรถในบอลบ่เข้าบ้านพักครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ คายอ้อครับพี่น้องครับ เอา สวัสดีครับ